ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ นะครับผมก็มาเจอกันเป็นประจำนะครับ เจอกันทุกวันนะครับ ก็จะมีสูตรหวยนะครับมาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมีสูตรสองตัวบนนะครับสี่ชุด นะครับผม ตรงๆนะครับ ก็จะมาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ สำหรับสูตรสองตัวบนสูตรนี้นะครับก็จะเป็นสูตรใหม่ <coughs> สูตรใหม่นะครับ คำนวณย้อนหลังสามงวด เป็นสูตรระยะสั้นนะครับ ก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ นะครับผมในการคำนวณสูตรนี้นะครับเราก็จะใช้หลักแสนบวกหลักแสนบวกหลักพัน บวกหน่วยล่าง บวกด้วยแปดคงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์ก็จะบวกด้วยสองแต้มนะครับ อันนี้ก็คำนวณหาผลลัพธ์ในหลักสิบนะครับ ต่อไปนะครับหลักแสนบวกหลักหมื่นบวกหลักพันบวกร้อยบน บวกด้วยหกคงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์บวกอีกสองแต้มนะครับ นะครับผมก็ มาดูกันเลยนะครับสำหรับการคำนวณนะครับ เริ่มจากงวดที่ออก ห้า ห้า หก เจ็ด สอง ห้านะครับเลขล่างก็คือเจ็ด ศูนย์ นะครับหลักแสนนะครับก็คือ เลขห้า นะครับ บวกกันสองครั้งนะครับ บวกหลักพันนะครับก็คือเลขหก บวกหน่วยล่างก็คือเลขศูนย์ นะครับ บวกด้วยแปดคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับใน หลักสิบนะครับ ห้าบวกห้าบวกหก บวกศูนย์บวกแปด นะครับผลลัพธ์ก็คือ ยี่สิบสี่นะครับ เราก็จะได้เลขสี่นะครับมาในหลักสิบ สี่บวกอีกสองแต้มนะครับสี่บวกสองก็จะได้ หกนะครับ ต่อไปนะครับหลักแสนนะครับก็คือเลขห้า บวกหลักหมื่นนะครับก็คือเลขห้า บวกหลักพันก็คือเลขหก บวกร้อยบนก็คือเลขเจ็ด นะครับแล้วก็บวกด้วยหกคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ ห้าบวกห้าบวกหกบวกเจ็ดบวกหก ผลลัพธ์ก็คือ ยี่สิบเก้านะครับ เราก็จะได้เลขเก้านะครับมาในหลักหน่วยนะครับ เก้าบวกอีกสองแต้มนะครับเก้าบวกสองก็จะได้สิบเอ็ด นะครับเราก็จะได้เลขหนึ่งนะครับมา อีกหนึ่งตำแหน่งนะครับรวมเป็นสี่ตำแหน่งสี่ตัวเด่นนะครับที่ได้มานะครับในงวดนี้นะครับ จากนั้นก็จับคู่นะครับก็จะได้สี่เก้า สี่หนึ่งนะครับ หกเก้านะครับ แล้วก็หกหนึ่ง นะครับ ก็ได้ทั้งหมดนะครับสี่คู่สี่ชุดนะครับ ผลที่ออกนะครับ สองตัวบนในงวดนี้นะครับก็คือ หก หนึ่งนะครับ ก็จะมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่เข้าตรงๆนะครับก็คือหกหนึ่งนะครับ นะครับแล้วก็จะมีหกเก้านะครับที่เข้าเป็นเลขล่างนะครับผม ตรงๆนะครับ ต่อไปนะครับงวดต่อไปนะครับก็คืองวดที่ออก เก้าหนึ่ง ศูนย์ สองหก หนึ่งนะครับเลขล่างก็คือ หก เก้านะครับ นี่นะครับผม หกเก้ากับหกหนึ่งนะครับ นะครับหลักแสนนะครับก็คือเลขเก้า บวกกันสองครั้งนะครับ บวกหลักพันก็คือเลขศูนย์ บวกหน่วยล่างก็คือเลขเก้า นะครับบวกด้วยแปดคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักสิบ เก้าบวกเก้าบวกศูนย์บวกเก้าบวกแปด ผลลัพธ์นะครับก็คือ สามสิบห้านะครับ เราก็จะได้เลขห้า มาในหลักสิบ ห้าบวกอีกสองแต้มนะครับห้าบวกสองก็จะได้เจ็ด นะครับ ต่อไปนะครับหลักแสนก็คือเลขเก้า บวกหลักหมื่นนะครับก็คือเลขหนึ่ง บวกหลักพันก็คือเลขศูนย์ บวกร้อยบนก็คือเลขสองนะครับ บวกด้วยหก คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ เก้าบวกหนึ่งบวกศูนย์บวกสองบวกหก ผลลัพธ์นะครับก็คือ สิบแปด นะครับ เราก็จะได้เลขแปดนะครับมาในหลักหน่วย นะครับแปดบวกอีกสองแต้มนะครับแปดบวกสองก็จะได้สิบ นะครับเราก็จะได้เลขศูนย์นะครับมา อีกหนึ่งตำแหน่งในหลักหน่วยนะครับ <coughs> หลักหน่วยนะครับ ก็ได้ทั้งหมดนะครับสี่ตัวเด่นนะครับจากนั้นก็จับคู่นะครับก็จะได้ ห้าแปด ห้าศูนย์ เจ็ดแปด นะครับแล้วก็เจ็ดศูนย์ นะครับก็ได้ทั้งหมดนะครับสี่คู่สี่ชุด นะครับ ผลที่ออกนะครับสองตัวบนในงวดนี้ก็คือ ห้า ศูนย์นะครับ ก็จะมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่เข้าตรงๆนะครับก็คือห้าศูนย์ นะครับ ต่อไปนะครับงวดต่อไปก็คืองวดที่ออก ศูนย์ สี่ หก เจ็ด ห้า ศูนย์นะครับเลขล่างก็คือ สอง สามนะครับ นะครับหลักแสนนะครับบวกกันสองครั้งก็คือเลขศูนย์ บวกหลักพันนะครับก็คือเลขหก บวกหน่วยล่างก็คือเลขสามนะครับ บวกด้วยแปดคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักสิบ ศูนย์บวกศูนย์บวกหกบวกสามบวกแปด ผลลัพธ์นะครับก็คือ สิบเจ็ด นะครับ เราก็จะได้เลขเจ็ดนะครับมาในหลักสิบ เจ็ด เจ็ดบวกอีกสองแต้มนะครับเจ็ดบวกสองก็จะได้เก้านะครับ ต่อไปนะครับหลักแสนก็คือเลขศูนย์ บวกหลักหมื่นนะครับก็คือเลขสี่ บวกหลักพันก็คือเลขหก บวกร้อยบนนะครับก็คือเลขเจ็ด นะครับบวกด้วยหกคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ ศูนย์บวกสี่บวกหก บวกเจ็ดบวกหก ครับผลลัพธ์ก็คือ ยี่สิบสามนะครับ เราก็จะได้เลขสามนะครับมาในหลักหน่วยนะครับ สามบวกอีกสองแต้มนะครับสามบวกสองก็จะได้ ห้า นะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับสี่ตัวครบนะครับ จากนั้นก็จับคู่นะครับก็จะได้เจ็ดสาม เจ็ดห้า เก้าสาม นะครับ แล้วก็เก้าห้านะครับ นะครับผมก็ได้ทั้งหมดนะครับสี่คู่สี่ชุดนะครับ ผลที่ออกนะครับสองตัวบนในงวดนี้นะครับก็คือ เจ็ด ห้านะครับ ก็มีอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่เข้าตรงๆนะครับก็คือ เจ็ด ห้านะครับ ก็ นะครับสูตรนี้ก็ทำย้อนหลังสามงวดนะครับ เป็นสูตรระยะสั้น ก็ให้ท่านผู้ชมดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ก็จะมีสูตรหวย มาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นประจำนะครับ ต่อไปนะครับ งวดประจำวันที่สิบหกกันยายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ มาดูกันต่อเลยนะครับ รางวัลที่หนึ่งนะครับก็คือ หนึ่ง หนึ่ง สี่นะครับ สี่เจ็ด ห้านะครับ เลขล่างก็คือ เจ็ด เก้านะครับ นะครับหลักแสนนะครับบวกกันสองครั้งก็คือเลขหนึ่ง บวกหลักพันนะครับก็คือเลขสี่ บวกหน่วยล่างนะครับก็คือเลขเก้า นะครับแล้วก็บวกด้วยแปดคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักสิบนะครับ หนึ่งบวกหนึ่งบวกสี่บวกเก้าบวกแปด นะครับผลลัพธ์ก็คือ ยี่สิบสามนะครับ เราก็จะได้เลขสามมาในหลักสิบ นะครับ สามบวกอีกสองแต้มนะครับสามบวกสองก็จะได้ห้านะครับ ต่อไปนะครับหลักแสนนะครับก็คือ เลขหนึ่ง บวกหลักหมื่นนะครับก็คือเลขหนึ่ง บวกหลักพันก็คือเลขสี่ บวกร้อยบนนะครับก็คือเลขสี่ นะครับบวกด้วยหกคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ หนึ่งบวกหนึ่งบวกสี่บวกสี่บวกหก ผลลัพธ์ก็คือ สิบหก นะครับ เราก็จะได้เลขหก นะครับมาในหลักหน่วยนะครับ หกบวกอีกสองแต้มนะครับหกบวกสองก็จะได้แปด นะครับก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับสี่ตัวครบนะครับ จากนั้นก็จับคู่นะครับก็จะได้สามหก สามแปด ห้าหก นะครับแล้วก็ห้าแปด นะครับผมก็ได้ทั้งหมดนะครับสี่คู่สี่ชุดนะครับ สามหก สามแปด ห้าหกแล้วก็ห้าแปดนะครับ ก็ รอลุ้นนะครับ รอผล ในงวดวันที่สิบหก กันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ จะมาหรือไม่นะครับจะเข้าหรือไม่เข้านะครับก็เป็นเพียงการคาดคะเนนะครับก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับก็ทำมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมเลือกชมรับชมกันนะครับ ส่วนผลที่คำนวณได้นะครับก็เป็นไปตามตัวเลขที่บวกได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับในคลิปต่อๆไปนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผม นะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ